ดีจ้าพี่น้องป้องปายสุขุสุกนมื้อนี้ก็มาเก็บหอยเก็บปูอีกแล้วจ้านี่ล่ะจ้าเก็บปักหอยมื้อนี้เป็นมื้อสุดท้ายของอัน ซีซั่นเขาเจ้าก็เลยสิมาเก็บ ไปใส่ซองฟิตใส่ตู้เย็นไว้ ถ้ากินนั่นยามหนาวพี่น้อง เออเบิ่งแน่นี่ นี่ <laughs> นี่แหละจ้าเอาบักหอยอันนี้ไปไว้ถ้ากินนี่ เออ โอเคจังไดก็ตามมาเบิ่งน้ำกันเด้อพี่น้องจังไดก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้แม่แฝดหน่อยเด้อจ้า
กดไลค์กดแชร์ให้แน่เด้อ
โอเคจ้าพี่น้องมาเบิ่งกันเลยจ้า
โอ้ยใส่
มู้ยเบิ่งสองหน่วยนี่แน่ล่ะพี่น้องเบิ่งหน่วยบักใหญ่เลยหน่วยดำๆเลยเบิ่งนะ โอ้ย บ่แม่นได้อป้าเพิ่นเขาเจ้าเอิ้นหอยฟันกระต่ายว่าซั่น เอออันนี้เขาเจ้าเอิ้นหอยแขวกระต่ายบ่แม่นหอยแครงว่าซั่นมันคนละอย่างกัน แน่ล่ะพี่น้องโตบักดำเปียบเลยนี่ อุ้ยแม่นอีหยังนี่พี่น้องคือเป็นโตจั่งซี้นี่อุ้ย ว้าย อุ้ย ปลาอีหยังนี่ ทำไมสีสวยอย่างเงี้ย โอ้ อุ้ย ปาด ปาดพี่น้องปลาอีหยังนี่คือโตงามแต่อู้ โอ้ย ปาดเบิ่งแน่ล่ะโอ้ โอ้โอ้ โอ้ โอ้ยบ่เคยเห็นแม่นปลาอีหยังนี่มางามแต่เบิ่งแน่ล่ะ ปาด โอ้ย โอ้ยมืนมืนมืนจับบ่ได้อะ โอ้ย โอ้ยมางามแท้ โอ้ยเบิ่งแน่ล่ะพี่น้องปลาดาว ตายบ่นี่ปลาดาวตัวนี้ปาด มาตัวงามแต่เบิ่งแน่บุ้ย สวยสุดยอดเลยจ้า วางเพิ่นไว้ซะ โอ้ยพี่น้องเบิ่งปูเนี่ยล่ะจ้า เนี่ย ปู เอ้ยมา เพิ่นสิลงไปน้ำน้ำอ่ะ นี่อีกตัวหนึ่งพี่น้อง มึงเนี่ย กันนี่อีกเห็นบ่นี่ตัวหนึ่งนี่ พูด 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 เออเออ เออหือ เออ เบิ่งตัวนี้เพิ่นหมูบอยู่ดีดีพี่น้องเพิ่นหลีอยู่ดีดีเบิ่งเนี่ยล่ะ อ่า โอ้ย เอาอีหยังก็บ่ได้เอามานำ บ่ได้ตั้งใจว่าสิมาเอาปูนะมื้อนี้ว่าสิตั้งใจมาเอา หอยก็เลยมาพ้อปูก็เลยสิเอาซะดอกเออ ปลาดาวจ้ะพี่น้อง เอ้ยเบิ่งเนี่ยเพิ่นคือจับแหน่นจับดีจับแกนคักแท้ เบิ่งอีปูน้อยตัวนี้ ตัวน้อยซ้ำนี่บ่เอามันดอกพี่น้อง เบิ่งสิจับปลาดาวมาให้เบิ่ง เนี่ย ปลาดาวบางมือก็สีเขียวบางมือก็สีส้มพี่น้อง เนี่ย อุ้ยอะโถโถโถเบิ่งปลากระพุ้นตัวนี้เนี่ยแหละพี่น้องใหญ่คักเบิ่งนั่นล่ะ เฮ้ย พุ่นน่ะ ปาดมาตัวใหญ่คักแท้อีพ่ออีแม่ เอ้ย ว้ายเขาเจ้ากินเด้นี่ นี่ นี่ วิ ตา เอ้นี่จ้าตัวนึงพุ่นน่ะพุ่นน่ะพุ่นน่ะ เบิ่งเพิ่นเนี่ยน่ะพุ่นน่ะ พุ่นน่ะเพิ่นสู่กล้องพุ่นน่ะ เฮ้ย สู้บ่สู้กล้องพุ่นน่ะ จับเพิ่นกัน อืม เป็นตาเอายากเด้อเพิ่นผู้นี้พุ่น มาซะดีๆมือสุดท้ายอุ๊ย มือสุดท้ายของการเอาปูพี่น้องมื้อนี้ เขาเจ้าปิดเทศกาลเอาปูแล้วก็เลยสิเอาซะดอก โอ้ยเบิ่งแน่ล่ะ อยู่จังใดนี่เบิ่งแน่ปลาดาว กับอีปูอยู่นำกัน <laughs> อยู่นำกันได้จั่งใดนี่มันบ่กัดกันบ่นี่ อ่า เพิ่นน่ะเว้ย อุ้ยอุ้ยเบี้ยวลางงาง อ่า โอ้ย จับยากอยู่ล่ะพี่น้อง พุ่น นี่ตัวหนึ่ง โอ้ยแตงเอาเอาเอากัดมือกัดมือกัดมือ มา ตื่น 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 พุ่น พุ่น พุ่นปืด มาไหมเออ มาไหม ขึ้นมาไหม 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 เนี่ยอะกอมีดเนี่ย เนี่ย โอ้ โอ้ เพิ่นบอกกอเลย อืม จับยากจับซาอึด นี่แหละจ้า ได้แล้วพี่น้อง โอเคจ้าพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็ซ้ำนี่แหละเนาะพี่น้องเนาะแม่น้องแฝดก็ได้บักหอยหลายหลายบางในได้ฮอดบักหอยใหญ่ได้อีปูได้ อันหอยคาโก้เนาะจ้าเดี๋ยวเฮาก็สิเมียกันแล้วพ้อพี่น้องคลิปหน้าเนาะจ้าเนาะสำหรับคลิปนี้ก็ขอลาพี่น้องเพียงซ้ำนี่เนาะจ้าเนาะพ้อกันคลิปหน้า สวัสดีจ้า